ทีนี้ตำแหน่งรองประธานสภาล่ะ เพราะว่าล่าสุดรองประธานสภาคนที่หนึ่งก็ว่างลงแล้วหมออ๋องพ้นจากการเป็นสสไปแล้ว พรรคภูมิใจไทย คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลหรือยัง และมีการคุยประสานกันหรือยังว่าภูมิใจไทยเก้าอี้ตัวนี้แล้วพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆว่าอย่างไร
เห็นมีการติดต่อประสานงานกันระหว่างวิปรัฐบาลนะครับ ก็เป็นเรื่องของสภา ผมก็ไม่ได้ไปก้าวก่าย
แล้วเราต้องจอง
เนี่ยพูดอย่างเงี้ย จองเจิงอะไรล่ะกติกา
ก็เห็นสัมภาษณ์วันนั้นบอกว่าก็ถ้ามันมีผลการตัดสินออกมาจริงๆเนี่ยภูมิใจไทยก็ต้องขอ
ก็กติกา ก็ยืนยันตามนั้น
แต่ถ้าเกิดวิป
มันไม่ใช่ขอไม่ขอมันเป็นกติกา
ถ้าวิปเขายอมว่าอ่ะจะหลีกทางให้ภูมิใจไทยนี้คือเรา
ทำไมต้องใช้ว่าหลีกทางอ่ะ
ก็เป็นพรรคร่วมไงก็ยังไงก็
ก็มันไม่มีใครมันไม่เกี่ยวกับหลีกทางมันเป็นกติกาไงคุณถามยังไงผมก็ ตอบว่ากติกาเขามีกันอยู่แล้วการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันมีกติกาอยู่ ใครที่แหกกติกามันก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ก็แค่นั้นเองใช่ไหมส่วนใหญ่มันไม่มีหรอก อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมันยิ่งอยู่ยิ่งแน่น นะ ยิ่งอยู่ยิ่งแน่นความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล ทั้ง 5-6 พรรคก็มีความแน่นแฟ้น นะครับ
แต่ถ้าดู
ในพรรคไม่มีเต็มคนแล้วใช่ไหม
ยังครับณวินาทีนี้ยัง
ถ้าวิป
ยืนยันมันไม่ใช่การจอง นะมันเป็นไปตามกติกามารยาท
ค่ะ
นะการอยู่ร่วมกัน แล้วนักข่าวก็ถามว่าอ้าวอย่างเลือกตั้งซ่อมพิษณุโลกล่ะภูมิใจไทยส่งไหมคุณอนุทินก็บอกไม่ส่ง ยืนยันชัดเจน แล้วก็เพื่อไทยลง อันนั้นก็คือกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันเช่นกัน
อืม